นี่นี่
สบายดีเด้อพี่น้องวันนี้กลับมานาอีกแล้ว
อ่า
ตัวนี้บอกว่าผีมา
มานาก็ต้องมีของต้อนนั่น หมา
เห็นบ่
อะดอกอ่ะ ยันสาบมือกูเด้
เห็นบ่
ละคำสุดท้ายอ่ะเอ้ยสาบมือกูเลยได้ค่ะ หมดแล้ว
เห็นบ่
แข่งทมขนมกันอีกค้างใส่กันแห่แห่อยู่ สาวดุกดิก สาวดุกดิกก็บอกดอกเด็กเอ้ย บูบี้ไปไปข้างนอกซื้อจำซื้อ ยางมาฝาก นี่แต่ขนม บุ่มบ้านนะมันบ่มีของกินขายมีแต่ขนมแหละพี่น้อง อันนี้ขนม บริสุทธิ์ในกลางบ้านเนาะ นมเอามาแต่เฮือน ให้ยังอยู่กี่ฮะ สิบสองโมงเลยจังมามื้อนี้ อยากมาสอนเอาปลาปลาบน แล้วบนพื้นบนหันนะ พอมันมือแรงเดี๋ยวมันบกเบิด สอนเอาปลาซิวก็เลยพามิวกี้มาน้ำบ่มีผู้อยู่น้ำมิวกี้ ยายมิวกี้ก็ไปงานศพ มาแล้วก็ไปหากดลิน น้องแพ้วผลกับมากับหมู่ผลเนาะเมื่อกี้ผลไปเชียงใหม่นะ ให้อยู่น้ำน้องแพ้วผลให้ย่านหมู่น้องแพ้ว บ่มิวกี้ให้ย่านหมู่เอ้ยแพ้วบ่ หมู่เอ้ยแพ้วสองคน ให้ย่านเด็กน้อยอันนั้น ค่ะบ่มิวกี้นอน มิวกี้นอนจะให้เอ้ยแพ้วเผาจังสิได้ลงไป หาสอนปลา โอ้เสียงสังกะสีสังกะสีมันเปิดเวิร์ดแผ่นหนึ่งนะคะลมพัดแหง
เฮ็ดลงเฮ็ดเฮ็ด
ไม่ทางตาได้ลูก เมื่อกี้กับมึนมึนเสพแล้ว ยาไม่ทางตาลูกเอามาให้แม่มา โอ้เอาปลาไม่ปิ้งไปต้อยปลาไปเลย
บ่ ไปดีเด้อพี่น้อง
มานั่งกินข้าวก่อนพี่น้องเลย ให้น้องมิกกี้เพิ่นนอนแล้วให้น้องแพ้วเบิ่งถ่ายแล้วจังสิลงไปหาปลาเนาะ
ทุจ้า
สบายดีจ้าสบายดีจ้าแล้วบอกกินฮะ อูปลา กินข้าวกับอูปลา
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ยาลูกยายายาวิ่งไล่ยา กินคำเลยยัง
กำ
ฮันเสียงยังฮัน
วางเรื่องกับโป้เด้อ
ฮัน ต้มผัดสังกะสีมันเปิด ลองไม่ทางตา
นะ
มัมมัมคนเก่งอ้าวเก่งเก่งต้องย่องพี่น้องเอ้ยเขาก็ย่องมันมีกระเต็กย่องเด้อ เก่งมันมาหอมอยู่ตรงนี้ไฟตู่ อูปลาเอามาแต่บ้าน ปลาปลาไปจากน้าแล้ว มันสมหมักสั่งคนละนอกเลย มันออกสมสม
คืนละ
มันมีแจ่วมันจำแจ่ว พอดีจะกินหมักสมมอสองคำหน่วย
อยากกินข้าวเนี่ย
ยาระบายสันดีเลยหมักสมมอขอกินวันนี่สองคำหน่วยป้าตู้สำกินมะขามหมักสมมอค่ะได้ เอาปลาขอบอลลูกกลางมอ ตอนนี้
นอนแล้ว
เที่ยงเลยมิกี้ว่าท่านเลยนอนมิกี้อยากนอนเลย เป็นหน้าจังหวะเผาเผาป้อนข้าวเพิ่นก่อนเพราะว่าเพิ่นบ่ทันกินนมแต่เฮิงเลยเลยเพิ่นหิวนมเลยจังหน่อยผัดนอนกินนมแล้วก็ บ่ายค่ำแล้วก็บ่กินข้าวเลยนะ เอาน้ำลูกกินน้ำเป็น นี่เป็นนี่ตัวใหญ่แต่ใบเอาสิ้นมันลึกได้ ฮักยังเหรอ มากระทันอยู่เชียงห้างไม่มากอยู่บ่มากมันจับอยู่บ่ เฮ้ยพี่น้องเลือกกินข้าวมัน หน้าเป็นอย่างอันถึก
เนี่ย
ที่บินหมอหรือยังนะคือ ข้าวแล้วมาให้กินหมักสมอต่อพี่น้อง กะปินี่ ตอนนี้หาอยากกินมักม่วง อยากกินมักม่วงแบบว่าจิ้มกะปิหรือว่าจิ้มแจ่วพงเนาะ แจ่วพริกเกลือ เมื่อกี้จักนอนหรือยัง พ่อพาไปนอนเหรอ ถือนมถืออันผ้าห่มถือผ้าขนหนูไปนำ ถ้าเกิดนอนวันสิฝากไว้น้ำน้องแพ้วว่าน้องแพ้วเพิ่นอยู่เทียงใหม่เนาะ พอได้ลงไปสอนปลา ปลาอันโตที่ยัง โตที่เราจะไปหานี่ก็บ่ค่อยมีลายปานใดดอกพี่น้อง คือบ่อนก็เจ้าหลักมือหามมีลาย อยู่บ่อนหันปลามันลงไปข้างหันลายอยู่หัน แต่บ่อนที่เรืออยู่นี่มัน บ่แม่นบ่อนปลาข้างนะ มันบ่แม่นน้ำไหลลงหันมันเป็นบ่อน น้ำบ่ค่อยล่วงปานใดนะ กินบ่หลายดอกพี่น้องสองสามหน่วยกับปานใดเลยเนาะ เมื่อวานนี่ก็กินอยู่เหือน กินลงไปโหลดปั้นกินมะขามขึ้นมาจมหม้อ เบิ่งฝาดฝาดคือสิแบบบกคือมะขาม กินลงไปว่าท้องห้องอูอีกอูอีก แล่นเข้าห้องน้ำ เฮ็ดแล้วบัด น้ำเปลือกพริกพี่น้องเออเผ็ดแล้วมัน พามิวกี้มาเที่ยงเลยมันนี้ก็เลยแบบ บ่ได้เอาอุปกรณ์ชงนมมานำเอาชงนมมานำซองขวดแล้วก็นมกล่องซองกล่อง ก็พออยู่ดอกเนาะเพราะว่า อีกบ่เฮิงมันก็ค่ำละ บ่ายแล้วก็บ่จักปัน เจ้าว่าบ่ายโมงเลยบ่จักบ่ได้เบิ่งโมง เฮามาก็เที่ยงเนาะคือ มันมาเป็นชั่วโมงเลยได้นี่เฮิงเติบละ มิวกี้อยากนอนพ่อเพิ่นพาไปหยั่วนอน ทำรับแล้วก็สิ แบก แค่แย่งสอนผู้และลงไปผู้พี่น้อง จักว่ากระเจ้ามาหลักเอาอีกเบิดแล้วก็บ่จัก แต่ว่าเช้านี่ฮะยังอยู่พ่อเพิ่นลงไปเบิ่งเพราะว่ามื้อแรกเนี่ยน้ำบกเพิ่นน่ะ แต่ว่าตอนนี้พ่อกับแม่เพิ่นก็เมื่อบ้านอีก ก็เลย จะเข้ามาเอาอีกหรือบ่จักตอนเราบ่อยู่ น้องแพรวเพิ่นก็มาฮอดสายเนาะแต่เพิ่นมาก่อนข่อยน้องแพรวเพิ่นย่างมากับหมู่เพิ่นพี่น้องเพิ่นมาหาลิ้น ก็เจ้าหลักเอาเบิดหรือบ่จักเบิ่งดู มิกกี้นอนพี่น้องว่ามิกกี้อยากนอน เล็กน้อยนักลิ้นในตารางแล้วเลย บอกกับเจ้าบ่จะเสียงดังน้องสิตื่น บอกตื่นแล้วระวังตกอู่ ฝากไว้กับน้องแพรวกับหมู่ มิวกี้ก็ย่านได้ย่านหมู่น้องแพรวอีกมิวกี้ก็ได้นี่ก็ย่าหาปลาเลยพี่น้องเอ้ย ตอนสะปลาข่อยก็บ่ได้ถ่ายเนาะ เบิ่งทั้งช่องเบาจอนบ่เด้อพี่น้องนี่แมงตับเต่านี่ เอาปลามาล่างอยู่นองตัวนี้เพราะว่ามันอยู่หันแถวหลุมมันบ่มีน้ำมันแห้งไปเลย ทั้งไหนาตามห้องตามยังก็แห้งไปเลยเหลือแต่นอง อยู่ใกล้ๆเทียงนั่นแหละ นี่มีปลานิลสองโต แล้วก็ปลาซิวแบบนี้นะลายอยู่พี่น้อง มกสไปตู มีพริกดิบซอยใส่กระแซบด้วย หอมดี บุ้ยบ่าวเป็ดเพิ่นเรือเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นนี่เป็ด ที่เรือแล้วขายไปเลย สองโตนี่ก็จะได้กินพี่น้องไปส่องมึงพักพอมันก็ ป้าข่อยบ่ได้มาส่อง เห็นตั้งแต่ตอนเกี่ยวข้าวนะเขาหยอดผูกกายไปนี่ ตอนเราบ่ทันได้ปลูก ข่อยบ่ได้เห็นจักเสือบัดนี้ยาวเลยผักบัว เบิ่งก่อนพี่น้อง เอ้ยมิวกี้ยินเสียงมิวกี้ มิวกี้ก็ตื่นแต่หึงแล้ว งามอีหลี มีผักบัวแล้วก็อันกกมะหุ่งเนาะ พ่อเพิ่นขุด โอ้ขุดโพนมาลดยากกันแต่พี่น้องขุดโพนยามนี่มันแข็ง เพิ่นขุดตั้งแต่ก่อนเกี่ยวข้าวผู้ใดเนี่ย แต่หัวโพนมันก็แข็งอยู่แล้ว ว่าผักบัวอันหอมแดงธรรมดาบ้านเฮานะพี่น้อง มันหมักแบบเป็นโพนๆเนี่ยได้ ผักบัวนี่นะมันสิเป็นหัวค่ะ ใส่ขี้งัวพี่น้องงามงาม บัดนี้ก็สิเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย เอาไปทาอยู่หัวเอาผักหอมป้อมก่อนน้อยหนึ่ง มาหน่อย ใส่เกิบลูกเด้ เปิดหัวถ่าไป นี่เอาผักหอมป้อมก่อนนี่เอาเมื่อมันใส่ ใส่ตำแจ่วหมดแล้ว เอาผักกาดด้วยจังหน่อย เอาเมื่อทีละน้อย เมื่อลายมันก็ใส่ตู้เย็นไว้แล้วมันเน่า เอาอีกจังหน่อย คือเอาเมื่อมันกินเบิดแล้วก็เด็ดเอาอีกพี่น้องเลยมาดึงเอาอีก เห็นผักอันนี้เราอยากกินอันเพราะ เป็นกระจุกเลย อยากกินน้ำจิ้มซีฟู้ดกับหอยแครง โอเคพี่น้องขอตัวเก็บผักกาดก่อนกี่แห้งเดี่ยวเดี่ยวอยากเมื่อมาแป๊บเดียวมื้อนี่ มาแล้วก็ลงไปเอาปลาแล้วก็เมื่อนี่ ผักกาดเก็บน้อยหนึ่งกับหอมป้อมปลาซิว มิวกี้ จะให้ยังลูก อ้าว โอเคพี่น้องพ่อคลิปหน้าเมื่อกี้อย่างเมื่อเลย ฝากพี่น้องเบิ่งโฆษณาให้เด้อขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ สำหรับคลิปนี้ก็
ไปไหนไปไหน
ขอตัวลาไปแล
ไปไห้นไปไหน
วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเบิ่งบ๊ายบายจุบันจุบัน ฮูคนน้อยผู้ เบิ่งเป็นตาช้างมีหางอีกข้างหลังค่ะ
ไปไปไหนไป
กอดแอวพอกอดแอวพอกอดแอวดีดี
ไปไหนไปไหน
กอดแอวดีดีไว้อย่าจกปากค่ะ กอดแอวกอดแอว
ไปไหนไปไหน ไปไหน
<laughs> ตรงนี้พี่น้อง กอดแอวตอดปอดเมื่อกี้ อ่ะเอาของไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยไปแล้วสวัสดีสวัสดีเด้อพี่น้อง